นะ ลักษณะของแม่โคที่ไม่ฉลาดเนี่ยเอาไปยังไงนะ เธอก็ลัดเลาะขึ้นไปจนถึงยอดภูเขาเนี่ยแม่โคตัวนี้นี่ ไปหาอาหารใช่ไหมฮะ พอไปถึงภูเขา สูงสุดบนยอด แม่โคตัวนั้นมองลงมาพื้นภาค ข้างล่าง นะภาคพื้นข้างล่างนี่เห็นหญ้าเขียว งามตา นะเห็นหญ้าเขียว เธอโอ้ยกลืนน้ำลายเอือกเอือกเอือกเลยนะฮะ เนี่ย จะรับประทานหญ้าเขียวนั้นให้ได้จะกินหญ้าเขียวนั้นให้ได้ว่างั้นเถอะแม่โคตัวไม่ฉลาดเนี่ย เธอตัดสินใจทันทีนะฮะ กระโดดจากที่สูงคือภูเขานี่นะอ้าปากรอรับ นะหวังจะกินหญ้าเขียวที่ภาคพื้นข้างล่างให้ได้ นะ ตกลงมาเป็นยังไงตุ๊บทีเดียวนะฮะ หญ้าก็ไม่ได้กิน แถม คอหัก นะตายคาที่ <laughs> นี่นะฮะ นี่แม่โคที่ไม่ฉลาด นั่นก็คือเรายังทำกาย อันเป็นเบื้องต้นของการที่จะอบรมอินทรีย์ทั้งห้าให้มันเข้มแข็ง อันเป็นเบื้องต้นจะอบรม นะสติอบรมปัญญาให้เข้มแข็งเรายังทำให้มันเข้มแข็งให้ชัดเจน ไม่ได้ ยังกระจุยกระจายตรงนี้ยังไม่ได้นะฮะยังไม่สามารถที่จะ นะทำความเห็นถูก ให้เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในหมวดกาย อันเป็นของหยาบนี่ยังไม่ได้ นะฮะ ก็จะไปรู้ของที่มันละเอียด มันก้าวกระโดดเกินไป นะเขาจะพลาดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นะของหยาบก็ไม่ได้ของละเอียดก็ไม่ได้ นะฮะ ฉะนั้นนะโยคีบุคคลผู้ปฏิบัติผู้ฉลาดทั้งหลาย โดยเฉพาะโยคีบุคคลผู้เป็น ยุคแห่งเนยยะ นะฮะ ยุคแห่งเนยยะบุคคลคือบุคคลที่จะพึงรู้ได้ พึงตรัสรู้ได้ในปัจจุบันชาติ นะ โดยการศึกษาพระธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเป็นระบบระเบียบ เป็นขั้นเป็นตอนและละเอียดมาก ทุกจุดตรวจสอบพิจารณาใคร่ครวญซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก นะ นี่คือบุคคลในยุค เนยยะ นะฮะ นะเพราะอุคติตัญญูวิปจิตัญญูเนี่ยน่าจะไปกันหมดแล้วคุณโยมนะฮะ